รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับสี่ทุ่มตรงอย่างนี้เห็นใส่ชุดอย่างนี้แล้วนะครับแน่นอนว่าเรากลับมาแล้วครับกับโครงการสตาร์อาสาปีสองซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นครั้งแรกของปีที่สองเลยซึ่งแน่นอนครับโครงการของเรานะฮะจะนำเหล่าสตาร์นะครับไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเหล่าสตาร์ที่จะมากับเราและแน่นอนครับพิธีกรจิตอาสาซึ่งเป็นคนนี้ประจำเลยครับผมเบื่อหน้ามากเลยแต่ว่าต้องเจอขอเชิญพี่ดิวรุณพงศ์ครับ
เชิญเชิญ เชิญเชิญเลยนี่เขาแล้วนะ
เชิญเลยเชิญแล้วครับ
โอเคสวัสดีครับผมพูดถึงสตาร์อาสาเนี่ยคุณคนเดียวไม่ได้
สวัสดีครับ อ่าฮะ ไม่ได้
ต้องมีพิธีกรรับเชิญสุดหล่ออย่างผมด้วยคนหนึ่งแน่นอน
พี่ดิวบอกว่าสุดหล่อ
ครับผมและโครงการสาโครงการสตาร์อาสาปีนี้เนี่ยเป็นโครงการสตาร์ครับเป็นโครงการสตาร์อาสาปีที่สองแล้ว
อ่า ครับ ใช่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกพูดว่าครั้งแรกครั้งแรกจะต้องพิเศษ
ใช่ครับ อือหือ สุดยอดแน่นอน
เพราะว่าโครงการสตาร์อาสาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับผมเราจะพาทุกๆคนไปทำความดีในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับผมซึ่งเรานะฮะจะนำเหล่าสตาร์อาสาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้นะครับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในโครงการนะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราครับครับ
ครับ อ่าฮะ โครงการสตาร์อาสาของเราเนี่ยทุกๆเทป
อืม
จะต้องมีสตาร์รับเชิญ
ครับผม
ไปทำความดีกับเรานำแฟนคลับไปทำความดีกับเรา
ใช่ฮะ ถูกต้อง
คุณจำเดอะสตาร์ปีเก้าได้ปะ
จำได้เพราะว่าเดอะสตาร์ปีเก้าจบแต่ละ week แต่ละ week เนี่ย
อ่า
เราจะเหมือนเป็น
ยมทูต <laughs> จะไม่ใช้คำนั้นสิเขาเป็นคนต้อนรับเขา
ใช่เพราะว่า ใครที่ออกจากบ้านมานะฮะเราจะพาไปทำกิจกรรมความดี
จะมาเจอเราสองคน
ใช่แต่ว่าสองคนที่มาวันนี้เนี่ยไม่เคยไปกับเรา
ทั้งๆที่พี่คิดว่าจะไปตั้งแต่วีคแรกเลยนะ
เหรอคิดเหมือนผมเลยอ่ะ
ล้อเล่นขอเสียงปรบมือต้อนรับอ้นและก็ตั้มเดอะสตาร์เก้าครับ
เชิญฮะ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้
ว่าตัวโด่งมาก
ครับทำไม
ไหว้ให้ถึงเข่าพี่เลย
เออ โอ้โหทำได้จริงด้วย
ตึงให้เกียรติเส้นผมด้วยครับผม
พี่สังเกตว่ากางเกงตั้มตึงมากกว่าเอาไม้ก่อนเอาไม้ไปก่อนเอาไม้ก่อนเอาไม้ไปก่อน
เออ ใช่ ซึ่งบอกว่าสองสองคนนี้เนี่ยเคยไปสตาร์อาสากับเรามาแล้วครั้งหนึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้นะครับจำได้คือตอนนั้นเนี่ยเป็นโครงการสาที่มีชื่อว่าเส้นทางสายบุญ
เออ
อ่าเคยไปสตาร์อาสามาแล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ใช่ โหตอนนั้นรู้สึกก่อนอื่นเลยพอไปถึงที่เนี่ยอบอุ่นมากๆด้วยการต้อนรับของชาวบ้านที่วัดป่านาโพ
อ่า
นะครับผมบุรีรัมย์บุรีรัมย์
ใช่เลย
ต้องบอกเลยว่าสนุกสนานกันมาก
อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินว่าจริงๆแล้วโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่มีเยอะมากแต่ว่าครั้งนี้นะครับที่เราจะพาไปรู้จักกันก็คือการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะรู้ว่าสองคนนี้เนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงไงบ้าง
ขออนุญาตให้อ้นตอบก่อน
จริงๆครับเชิญครับอ้นครับ
บ้างครับผม
การใช้ชีวิตแบบพอเพียงของอ้นนะครับก็คือว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เราก็แบ่งแบ่งเป็น
แบ่งแบ่ง
ไป
อืม
ลงทุนสามสิบ
อ่า
เก็บห้าสิบ
ห้า
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เหลือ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 ยี่สิบเหลือยี่สิบ
สิบเหลือยี่สิบ
ยี่สิบนี่ให้พ่อกับแม่ครับผม
อ่าแล้ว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 คุณไม่ใช้เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไงเขาบอกแล้วไง
แล้วก็แบ่งแบ่งก็ส่วนเดียวกับพ่อกับแม่ไงเราก็ใช้ของ
อ่า
อ่า
พ่อกับแม่ไง
อ๋อคือวันนี้พ่อกับแม่ใช้อยู่
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ถือว่าดี
ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ครับแล้วเราก็ขอคุณแม่อีกทีหนึ่ง
เออ
อันนี้แหละครับคุณ
เออ ซับซ้อนนะ
ให้พ่อแม่ยี่สิบขอพ่อแม่กลับมาสามสิบ
อ่า อ่
อ่ะ
มันจะเห
า
เป็นลูกที่ดีครับผม
ลือมันมันจะเหลืออะไรล่ะครับ
อันนี้คือ
ไม่เหลืออะไร
คือวิธีแบบพอเพียงของอ้น
คุณอย่าเพิ่งทะเลาะกันคุณอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
อ่ะก็คือแบ่งเงินการใช้ให้เป็นสัดส่วนเพื่อที่จะใช้ให้ได้แบบว่าใช้ได้ดีแล้วก็วางแผนใน
ครับครับผม อ่า
ใช่
อนาคตได้ด้วยอ่ะผมสรุปให้
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เขา
ใช่ครับ
อ่า
มีวิธีการ
ก็ฝากฝากถึงน้องๆทางบ้านด้วยนะครับว่าอยากอยากได้อะไรเก็บตังค์ซื้อเองครับ
อ่าฮะ
ครับผม
เชื่อผม
อ่าอ่าของตามบ้าง
ครับผมอันนี้วิธีของอ้นอ่ะมาตั้มบ้าง
วิธีของผมง่ายๆเลยครับผมแค่
ขอบคุณครับผม
อย่างครับ
อ่ะ
ผมไม่โอเคครับผม
พี่ก็ไม่โอเค
ผมเป็นพิธีกรได้ไหมครับผม
อ่าได้แทนพี่เลยป่ะ
จะบอกว่าของผมนี่ไม่ยากเลยแค่
ครับ
ใช้ในใช้ในความจำเป็นที่เราต้องการพอแบบว่าเงินเราสมมติมีหมื่นนึง
อ่า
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 เราก็จะใช้ติดลบของที่เราจะซื้อก็ให้มันเหมาะกับเงินในกระเป๋าเรา
อ่า
นะครับผมอย่าไปเป็นหนี้เป็นสิน
เช่นเท่าไหร่ หมื่นห้า
ไม่โอเคหมื่นห้าคือเกินไปแล้วอันนั้นเราต้องติดลบห้าพันแล้ว
อ๋อที่เรา
ไม่ได้
เขาบอกว่าได้มาหมื่นหนึ่งคุณฟังไหมเนี่ยฮะ
เออ
มันมีมันเยอะแล้ว
อ๋ออ๋อ
ชีวิตเนี่ยอย่าไปติดลบครับผมคือได้มาเท่าไหร่ใช้ให้พอเพียงเท่านั้น
เออ
ครับ
ครับผมอย่าไปเกินตัวอย่าไปเวอร์
เออ
มีร้อยอย่าใช้ร้อยห้าสิบไม่โอ
อ่า
เออ
เค
โอเค
มีร้อยใช้ห้าสิบพอใช้ห้าสิบพอ
ใช้เท่าไหร่ ห้าสิบ
อ่า
เก็บออมไปบ้างเพื่ออนาคตว่าตัวเองเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้พ่อแม่เราก็ยังมีให้เลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อื
เออถือว่าพูดจาดี
ม
ครับผม
ผมพูดจาดีพูดจาดีเป็นคน
ใช้ได้เลย
พูดจะดี
พูดจาดี
ใช่ครับ
เป็นคนพูดดีครับแต่ไม่พูดจะดีกว่า
พูดก็ดีพูดดีแล้วช่วยพี่พูดด้วยก็คืออยากจะบอกว่าอันนี้เป็นแนวทาง
ครับผม
ใช่ครับของทั้งสองคน
ใช้ชีวิตแบบพอเพียงทั้งสองคนนะแต่ว่า
ครับ
คือเราเนี่ยการเล่นเกมครั้งนี้เนี่ยการที่จะมาร่วมโครงการสตาร์อาสาครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเราจะให้แฟนคลับนะส่งแนวทางการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของตัวเองมาแล้วเราก็จะเลือกจากจากสิ่งที่เขาเขียน
อืม ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าเยอะมากเชื่อไหมเชื่อไหมไม่เชื่อ
อ่าฮะแต่ละคนเขียนดีมากด้วย
ขอนะครับ นี่ฮะ
มากครับ
มา
เหมือนส่งรายงานเลยอ่ะ
ส่งรายงานแล้วต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นข้อความของทุกคนที่ส่งเข้ามาแข่งขันกันใน
จริงๆ
อันนี้จะบอกว่าหลายคนมากแต่เราจำใจต้องเลือกแปด
เฟซบุ๊ก ใช่
นี่ฮะโชว์โชว์โชว์ให้กล้องดูนะครับ
แปดคนเยอะมากครับ
ครับผมอ่ะ
ใช่ซึ่งแต่ละคนเขียนมาผมนึกว่ารายงานย่อ
นี่คุณลอง ครับผมคุณลองเดี๋ยวก่อนให้สุ่มตัวอย่างอ่านดี
เยอะมาก
สุ่ม
กว่าสุ่ม
เออตัวอย่างอ่าน
อ่า
ตัวอย่างอ่านเอาเด็ดเด็ดเอาเด็ดเด็ดอันนี้คนนี้ดีกว่าอ่ะ
ขอเด็ดอ่า
โอ้
ลองอ่านเลย
อ่า
เอาอ้นอ่านดีกว่าครับผม
อ่า
มั่นใจนะครับว่าให้ผมมาอ่าน
ผมเชื่อมั่นในภาษาไทยของคุณ
โอเคเชิญครับ
ทุกวันนี้ยังต้องเรียนเลยครับ
มา อ่ะมาอ่ะอ่านเลยครับ
เอาละครับนี่สำหรับคุณวัชรพรนะฮะ
ฮะ
การใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามฉบับแบบของดิฉันนะครับคือการใช้เงินตามความจำเป็นค่ะ ละเว้นการใช้เงินตามความอยากนั่นเองนะครับ
อ่า
อ่าก็คือไม่ทำตามความอยากของตัวเองใช้สติ
ใช่ มีเขาบอกว่ามีวิธีสกัดกั้นความอยากคือ
อืม ยังไง
คือ
จะไม่ไปเดินตามห้าง
อ่
อ่าเหรอ
หรือ
า
ร้านเสื้อผ้าบ่อยนัก
อ่าฮะ
อ่
อ่า
นั่นเอง
าก็คืออัน
เอาไปเดี๋ยวเกิดกิเลสไงฮะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดถ้าจับใจความง่ายๆก็คือมีสติคิดก่อนใช้ทำ
อ่า
อืม
ทุกอย่างให้อยู่ในความพอเพียงและความพอดี
อืม
อ่าฮะนี่เป็นตัวอย่างตัวอย่างสั้นๆนะงั้นเชิญแฟนคลับเลยดีกว่ามา
และนี่ก็คือชมหน้าของ แปด คนนะฮะที่ได้รับคัดเลือกจากโครงการสตาร์อาสาของเราครั้งนี้ฮะ
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้อ่านไปผมอยากรู้น่ะใครคือพี่วัชราพรครับอ๋อคนนี้
อ่ะฮะ อ่ะฮะได้ข่าวว่ามาไกล
คนนี้อันนี้พี่มาจากมาจากมาจากอุบลมาจากอุบลมามาจากอุบลมากรุงเทพเพื่อมาโครงการสตาร์อาสานี่เลยใช่ไหมฮะ
โอ้โห มาไกลขนาดนี้ไม่รู้ว่าแบบว่าเพราะว่ามากับสตาร์อาสาหรือว่ารายการเราดีไม่รู้นะ
ตัวเลือกไหน
เออ
ว้าวโอ้ยผมมือ่หน่อยแล้ว
นี ครับผมซึ่งดีมากเราดีใจมากเวลาที่แบบว่ามีพี่แบบมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาเพื่อโครงการของเราเลย
แต่ต้องขอบอกเลยว่าคุณพี่ใส่เสื้อสวยมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า
สวัสดีพี่แหม่มพี่ดอยด้วยครับผม
สวัสดีครับ โอเคโอเคจีไก่กันพอละโอเคครับขอเสียงให้กับพิธีกรจาก Act Channel ของเราซึ่งมาร่วมโครงการกับเราด้วยครั้งนี้ครับอ่าเอาละครับโอเคเรียกว่าตอนนี้ครบทุกคนแล้วนะฮะครบทุกองค์ประชุมแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้จากเมื่อกี้เริ่มต้นฟ้ามืดๆตอนนี้เริ่มสว่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วแต่รับรองครับว่าบนรถสนุกแน่นอนจะเป็นยังไงพร้อมหรือยังครับ โอเคพร้อมแล้วลุยเลย
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะฮะกำลังเดินทางไปฉะเชิงเทราแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
และเพื่อให้บนรถนี้นะครับไม่เงียบเหงานะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมาให้เลย
แต่ก่อนเล่นกิจกรรมเอาทุกคนพร้อมไหม โอเคได้ชื่นใจอีกทีนึง
ไปลุยเลย
กิจกรรมเป็นให้สนุกสนาน เป็นให้สนุกสนานกิจกรรมทำใจรู้ชื่อได้
ของผมมีพี่เชลลี่ครับผมพี่บอสพี่โอลิฟแล้วก็พี่บี้ครับผม
ถูกต้องครับหนึ่งคะแนนครับ ต้นหนึ่งคะแนนคนผมมีใครบ้างครับ
พี่มะยมครับ พี่รอง พี่โกครับ พี่โจ๊กครับผม
โอนห้าคะแนนครับโอนห้า
ไอ้อ้นเป็นพิธีกรไอ้อ้นเป็นพิธีกรอ่ะ
ไม่โอเค ไม่ข่าวสี่คนห้าคะแนนได้ไง
เอาเหรอ
นะ
ตอนไม่เหลืองใช่ไหมโอนได้ห้าแล้วใช่ไหมลูกตอนนี้ พี่ปูเหรอมึงอ่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแต่เธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึงทุกเรื่องของเราทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ช่วงหน้ากลับมาตามติดเหล่าสตาร์อาสาไปเรียนรู้โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงและสตาร์อาสาจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
กล่องแห่งความสุข ครบเครื่องเรื่องบันเทิง
เอาละครับตอนนี้นะครับพวกเราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อกี้ตอนอยู่บนรถโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอน
กิจกรรมสนุกสนาน
เป็นไงบ้างกิจกรรมข้างบน
แต่พี่แคนเนี่ยนั่งสมาธิครับ
ทำไมครับ
ทำให้ทีมตั้มชนะทีมผมได้ครับ
สุดยอดครับ
พี่แคนไม่ทำอะไรเลยนะ
พี่แคนพี่แคนไม่ได้ช่วยอะไรจากทีมเลยครับ
สมาธิโอมชนะโอมชนะนี่ที่ตีคะแนนเสมอเนี่ย
มันอ้าปากไม่ทัน
ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังการอบรมนะครับว่าศูนย์นี้มีความเป็นมายังไงนะฮะแล้วเราจะเดินทางโดยรถคันนี้ครับเป็นรถรางด้วยสุดยอดมากๆโอเคครับพร้อมแล้วใครจะเป็นคนแรกที่ก้าวขึ้นไปครับ
ผมสิครับผม
เอาจริงเหรอครับ
เชิญเลยฮะ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแต่เธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึงทุกเรื่องของเราทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา
มีที่มาของชื่อไหมครับ
ที่มาจริงว่านเสาหลงเนี่ยคือเดิมเขาเรียกว่าว่านเมตตามหานิยม โดยมีความเชื่อว่าว่านเมตตามหานิยมเนี่ยคือถ้าเราเก็บไปเนี่ยก็จะจะทำให้คนเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ย
สบายดีหรือเปล่า จะเงาเงาหรือเปล่านะ
เมื่อกี้เราได้
หลงอะพี่
เราได้ทราบประวัตินะครับแล้วตั้มรู้สึกสนใจว่านนี้มาก
ว่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาว่าเป็นเป็นว่านมหานิยม
อ่าเมตตามหานิยม
ใช่เขาบอกว่าใส่เหน็บเข้าไปเนี่ยนะ
เออเกิดอะไรขึ้น
คนจะเมตตา
มันจะมีมันจะมีคาถา
มีคาถาด้วย
ใช่ครับซึ่งเมื่อกี้เราเห็นภาพรวมนะฮะของทั้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปดูสถานที่จริงๆว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างสุดยอดแจ่มเลย จริง
ๆสบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู
ตอนนี้ครับเรามีที่โรงเรือนนะครับการเพาะเห็ดก็คือเป็นการสาธิตการเพาะเห็ดเศรษฐกิจนะฮะเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามีเห็ดหลายชนิดมากๆเลยเราไปทำก้อนเห็ดกันครับ
ตอนผมเรียนนี่ผมเคยเรียนทำเรียนปลูกเห็ดกันนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มามามารักมารักกันใหม่ มาซะมาซบมาซบตรงไหลเอาหน้ามาฟื้นความหลังกันใหม่รู้ไหมว่าใจฉันนั้นมันรักรักเธอเท่าไรบอกหน่อยได้ไหมว่าใจเธอนั้นยังคงผูกพันอยู่กับฉันแค่คนนี้เพียงคนเดียว
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้แอบถามพี่เขาแล้วครับบอกว่าเห็ดหลินจือเนี่ยกิโลละ สองพัน กิโลละ สองพัน ใช้เวลาเรียกว่ากว่าจะโตเต็มวัยเนี่ยเก้าสิบวันค่อนข้างคุ้มค่าครับน่าจะขโมยกลับไปสักหน่อย
อยากจะอยู่ใกล้เธอมองตากับเธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอก็ลืมหน้ากันเพราะฉันคิดถึงและเฝ้านับวันที่เธอนั้นจะกลับมา
ตอนนี้เนี่ยเราจะไปมาที่จุดเริ่มต้นเลยครับคือเราจะมาเริ่มทำก้อนเห็ดกันตรงนี้นะฮะตอนนี้บรรดาแฟนคลับต่างๆเขาก็เริ่มกันแล้วซึ่งเราก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะก็คือทีมของตั้มกับทีมของอ้นซึ่งผมเนี่ยเดี๋ยวอยู่กับตั้มแล้วกันเดี๋ยวพี่เดียวจะอยู่กับอ้นครับผมแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ก็คือขี้เลื่อยนั่นเองนะครับผสมกับเชื้อเห็ด ตอนนี้ภารกิจของกลุ่มผมเนี่ยกำลังจะอัดขี้เลื่อยเนี่ยครับ เข้าในถุงแล้วก็ภารกิจของทีมตั้มเนี่ย
ลบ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 
โอ้โห เขาจะจะอัดให้แน่นนะครับเพื่อที่จะไป ไปเพาะเห็ด คุณมาเลยวุฒิครับผม
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ครับตำน้ำพริกมั้งครับผม
ตำน้ำพริกเหรอครับ
ตำหมากตำหมาก
ตำหมาก
ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าเป็นช่วงบรรจุ
บรรจุ
บรรจุ
บรรจุไหมไม่ใช่บรรจุ
บรรจุบรรจุ
บรรจุ
นี้
ใส่ใหม่ครับใส่ใหม่
เฉย
ชวนคุยเสียมาที่หมดเลยโว้ย
ผมผิดครับผมไม่ยุ่งดีกว่ากลับไปทำของผมดีกว่านะ
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู
พี่เพียงครับวันนี้ทำได้กี่อันแล้วครับ
โอ้ยหลายอันแล้ว
สาบาน
เหมือนกันจริงๆเกินห้าเกินห้า
เกินห้าไม่ธรรมดาตั้งกี่อัน
ไม่ได้นับครับผม หน้าของผมก็ประมาณสี่สิบห้าสิบก้อนนั่นนะ
มาทำตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า
ช่วงหน้านะคะเหล่าสตาร์อาสาไปเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการทำน้ำส้มควันไม้ค่ะส่วนกิจกรรมนี้คืออะไรและจะใช้ประโยชน์อย่างไรกลับมาติดตามคำตอบได้ในช่วงหน้าค่ะ
จะเงาเงาหรือเปล่านะ สบายดีหรือเปล่า จะเงาเงาหรือเปล่านะ จะโอเคหรือเปล่า ฉันไม่
น้ำส้มควันไม้ เอาไว้ไล่ปลวกก็ได้นะครับแฟนคลับแซวว่าตั้มอยู่ไม่ได้เลย เปรียบเสมือนตั้มเป็นปลวกนั่นเองครับผม
สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแต่เธอทุกวันคงจะแย่เลยถ้าเธอไม่คิดถึงกันฉันนั้นคิดถึงทุกเรื่องของเราทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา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 รักมารักกันใหม่มาซะมาซบมาซบตรงไหล
วางนะระวังอย่าอย่าแรงลูกเบาๆเดี๋ยวมันกระเด็นแล้วไม้มันกระเด็น
มีค้อนไหมครับ
อ่าลองให้ตั้มนี่ตั้มอาจจะมีแรงมากกว่าลอง
ตั้มไป
จัดจัดจัด
ทุบไปทุบไป
อย่าแรงอย่าแรงลูกมันกระเด็น
ตั้มตั้มพี่ขอเตือนอย่าผลีผลามตั้ม
ใช่ จะแรงไม่แรงอ่ะ
เย้
ด้วย
เอาร้องเพลงร้องเพลงเชียร์ร้องเพลงเชียร์
เอาลองตีไปจังหวะดิตั้ม
ร้องเพลงเชียร์
สบายดีหรือเปล่า
ฉันนั้นแค่อยากจะรู้ จะโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ไม่ได้เจอกันตั้ง
พอแล้ว
ตั้มทำร้ายป่าไม้
เสร็จแล้วให้เปิดนะคะ แล้วค่อยๆขยับนะคะตัวนั้นไม่งั้นพรวดขึ้นมาเลย
เบาเบาแคน
ค่อยๆขยับ
ดีไม่ดีขึ้นกับเธออ่ะ
ค่อยๆขยับนะคะ
คุณผู้ชมครับ มันไม่แตกครับ
นั่นไงมันจะเสียตรงนิ้วเนี่ย
สำเร็จ
ครับผมนี่คือถ่านอัดแท่งนะครับผลผลิตสุดท้ายจากการทำน้ำส้มควันไม้จริงๆแล้วล่ะเนี่ยก่อนหน้านี้เราไปทำน้ำส้มควันไม้มาแล้ว
ใช่ฮะ
ผมก็คือเราจะก่อเตาก่อเตาเอาถังมา วางมันเป็นเตาดินเหนียวนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็วางให้ถังเนี่ยมันเอียงจากพื้นเล็กน้อยประมาณสิบเซนติเมตรสิบเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็จะเอาไม้เนี่ยฮะเรียงใส่เข้าไปและไล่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 จากไม้ชิ้นเล็กข้างบนเป็นไม้ชิ้นใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเอาฝาเตามาปิดฝาเตามาปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะก่อเตาข้างล่างก่อเตาข้างล่างเอาอิฐเอาปูนก่อให้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมตามรูของเตาเล็กน้อยนะครับผมแล้วเราก็โปะเอาดินเหนียวโปะเอาดินเหนียวก่อเอาดินเหนียวก่อนะครับเหลือรูข้างในแล้วก็เอาถ่านเอาเชื้อเพลิงเนี่ยจุดไปตรงหน้าเตา
ถูกต้อง
พอจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องระวังนะอย่าให้ตัวถ่านเนี่ยมันโดนตัวไม้
ไม่งั้นมันจะไหม้หมด
มันจะไหม้ไปหมดแล้วก็รวดเร็วมากมันไหม้เร็วมากเดี๋ยวมันเราจะไม่ได้ถ่านและไม่ได้น้ำส้มควันไม้นะฮะพอ เผาเสร็จพอเผาเริ่มเผาแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งรอให้ควันตอนแรกควันจะเป็นสีขาวก่อน
ใช่
อืม
พอควันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วเนี่ยมันก็จะมีไอ้เจ้าตัว
น้ำส้มควัน
น้ำส้มเนี่ยน้ำจากการเผาเผาถ่านคือมันมีน้ำเพราะว่าไม้มันเป็นไม้ไม้ไม้ที่มันมีความชื้นอยู่
มีความชื้น
ใช่
อืม
แล้วความชื้นของตัวเนื้อไม้เนี่ยมันก็จะเกิดอาการควบแน่นเกิดอาการระเหยขึ้นมา
อืม
ระเหยขึ้นมาพอลอยตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาตามช่องที่เราเจาะไว้นะครับผมก็คือเป็นรูที่มัน
ป่องท่อออก
โผล่มาตามควันแล้วเราก็จะเอาตัวข้อต่องอนะข้อต่องอแล้วก็มีจะมีเจาะรูไว้ให้เจ้าตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันหยดออกมาแล้วเราก็จะเอา
หยดลงมา
ภาชนะรองไม่ว่าจะเป็นโถหรือว่าขวดน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับผมไปรอง
ครับผม
แล้วก็รอน้ำส้มควันไม้ไหลออกมาเรื่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเริ่มเหนียวก่อน
ใช่
อืม
พอเหนียวก่อนสักพักนึงเนี่ยมันก็จะไหลแรงขึ้นไหลแรงขึ้นแล้วมันจะเริ่มเริ่มเหลว
ใช่
แล้วก็รอจนไหลหมดมันจะเหนียวอีกพักหนึ่งมันจะเหนียวเสร็จปุ๊บมันก็จะหมดพอมันหมดแล้วเนี่ยนะครับผมเอา
ครับ ใช่
ที่รองออก
ที่รองออกแล้วก็เอากล่องข้องอเนี่ยออกนะครับผมเอาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเรามาทุบ เจ้าตัวไอ้ที่ก่อไว้ที่ปิดดินเหนียวไว้อิฐตรงอิฐ
ปิดตรงปิดไว้
อ่าฮะ
ปิดดินเหนียวตรงที่ที่ที่ก่อไฟไว้ทุบออกแล้วก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง
ทุบออก ครับ
ครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ถ่าน
ผ่าน
ถ่านมาใช้งานได้ตามปกติเราก็ได้น้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับผมแต่ว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยใช้เลยไม่ได้นะ
ใช้ไม่ได้
ต้องเอาไปหมักไว้ประมาณสามเดือนก่อน
สามเดือนครับมีสามชั้น
สามเดือนใช่สามชั้นก็มีชั้นชั้นล่างจะเป็น
เหนียวเหนียวเหนียว
น้ำน้ำมันตะกอนน้ำมันตะกอนน้ำมัน
อ่าฮะ
ใช่
ทาที่เขาบอกว่าน้ำมันทาชั้นชั้นกลางจะเป็นน้ำส้มควันไม้แล้วชั้นบนจะเป็นน้ำมันเบาซึ่งมีปริมาณน้อยนะน้ำน้ำมันเบาเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ว่าตัวที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็คือชั้นกลางคือน้ำส้มควันไม้เอามาผสมกับน้ำนะครับผม
ใช่
หนึ่งส่วนต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือหนึ่งส่วนต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรแล้วแต่ปริมาณนะครับผมว่าจะใช้ลดน้ำกับศัตรูพืชที่มันเยอะขนาดไหนแล้วชั้นสุดท้ายก็คือน้ำมันทาน้ำมันทาเนี่ยเอามาผสมน้ำ
ครับ
เอาไปราดปลวกได้
แล้วปลวก
ใช่
ราดแมลงได้
ไล่กำจัด
นึกว่าใช้ใช้ประโยชน์ได้แทบทุกทุกอันเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่
ถูกต้องแล้วก็
ยังไม่หมดนี่ยังไม่หมดอันนี้
ยังไม่หมดถ่านถ่านเนี่ย
อ่าฮะ
เศษเศษ
ถ่านเนี่ย ถ่านเนี่ยเราเอาไปใช้ได้ถ่านที่เป็นก้อนๆเอาไปใช้ตามต้องการได้เลยเผา
ใช่
ปลาปิ้งปลาแต่ว่ามันจะเหลือเศษถ่าน
อืม
เศษถ่านเนี่ยเราเอามาตำ
มาบดมาบด
เรามาตำเรามาบดบดบดทำเป็นถ่านอัดแท่งแบบนี้ที่เราทำกันนี่นะครับผมนี่
อะไร
รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้เลยขั้นตอนตาม
เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกเม็ด
ถูกต้องขั้นตอนตามที่เห็นเลย
ครับผม
เวลาครับเย็น
บอกว่าฐานนี้นะครับเราจะได้ทำโลชั่นมหาด ทำโลชั่นอ่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าโลชั่นมหาดเนี่ยช่วยให้เราผิวขาว
เหมาะสำหรับพวกเรานะ เนี่ยงั้นเรารีบไปเลยพี่แคน
รีบไปเลย
สบายดีหรือเปล่า จะเงาเงาหรือเปล่านะ จะโอเคหรือเปล่า ฉันไม่โอเคสักเวลา อยากจะอยู่ใกล้เธอมองตากับเธอทุกวัน คงจะแย่เลยถ้าเธอเกิดลืมหน้ากัน เพราะฉันคิดถึงและเฝ้านับวันที่เธอนั้นจะกลับมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับกำลังเมามันมากเลยนะฮะกับการทำโลชั่นมหาตอนนี้ ซึ่งหน้าที่อยู่ตอนนี้นะครับกำลังเป็นน้ำน้ำอยู่เลย แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะเสียดายวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้เราจะมาตามติดกันต่อนะครับว่าเจ้าโลชั่นมหาตัวนี้เนี่ยผลสำเร็จออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าต้นทุน เจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ว่าได้ สามสิบสาม ขวด โอ้โหกำไรสุดๆส่วนจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้แต่ละคนกำลังเมามันกันมากๆพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับชมรายการของเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะฮะ สแลช ตามติดชีวิตดาว วันนี้ต้องลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
คิดถึงและเฝ้านับวันที่เธอนั้นจะกลับมา มามามารักมารักกันใหม่ มาเศร้ามาซบมาซบต้องไหล เอาหน้ามาฟื้นความหลังกันใหม่ รู้ไหมว่าใจฉันนั้นมันรักมันรักมันรักเธอเท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ว่าใจเธอนั้นยังคงผูกพันอยู่กับฉันแค่คนนี้เพียงคนเดียว